การตรวจการสหกรณ์โดยทีมตรวจสอบระดับจังหวัดตามแผนงานกิจกรรมกำกับดูแลตรวจสอบคุ้มครองระบบสหกรณ์ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยคณะผู้ตรวจการสหกรณ์ประจำจังหวัดชัยนาทชุดที่สี่ นายกรกฎชยุตรารัตน์สหกรณ์จังหวัดชัยนาทในฐานะรองนายทะเบียนสหกรณ์ปฏิบัติการแทนนายทะเบียนสหกรณ์มอบหมายให้คณะผู้ตรวจการสหกรณ์ประจำจังหวัดชัยนาทชุดที่สี่ตามคำสั่งนายทะเบียนสหกรณ์ที่ชนห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าลงวันที่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าและตามคำสั่งนายทะเบียนสหกรณ์ที่ชนสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าลงวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเข้าตรวจสอบกิจการและฐานะทางการเงินของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยนาทจำกัดระหว่างวันที่หกถึงวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สำนักงานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูชัยนาทจำกัดซึ่งการเข้าตรวจสอบดังกล่าวเป็นการตรวจการสหกรณ์โดยทีมตรวจสอบระดับจังหวัดตามแผนงานกิจกรรมกำกับดูแลตรวจสอบคุ้มครองระบบสหกรณ์ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้าตามที่กรมส่งเสริมสหกรณ์กำหนดการเข้าตรวจสอบสหกรณ์ในครั้งนี้ได้ตรวจสอบการปฏิบัติงานของสหกรณ์ประกอบด้วยการปฏิบัติงานของคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์เจ้าหน้าที่สหกรณ์สมาชิกสหกรณ์ตามที่ได้รับมอบหมายหรือตามอำนาจหน้าที่ที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติสหกรณ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมตรวจสอบข้อบังคับระเบียบมติที่ประชุมของสหกรณ์รวมทั้งตรวจสอบการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์เป็นต้นโดยจะสรุปรายงานผลการตรวจสอบตามแบบรายงานกิจการและฐานะการเงินของสหกรณ์เพื่อนำเสนอนายทะเบียนสหกรณ์พิจารณาตามอำนาจหน้าที่ต่อไป